ไม่ค่อยดี อนันต์นุกูลครับชื่อเล่น ชื่อจริงก็สมนึกลูกสุนัข
เอ้าฟังประกาศนึงเฮ้ย
ทำไมอ่ะ
สงสัยไข่ทอดดีดซะมั้งหัวหน้าเนี่ย
ทำไมไปว่าหัวหน้างั้นอ่ะ
ยัดหามากสิถ้าไข่ทอดดีด
ไม่ได้กินไข่
ทำไม
หาย
หมด
ไม่ทันเขาสิ หายประกาศไปได้สมนึกลูกสุนัข
อ้าวมันไม่เพราะหรือยังไง
เพราะหาอะไรกูอายเป็นแฟนผู้ชมมานะ
อายก็ทำไมอ่ะ
ใครไปบ้าใช้นามสกุลอย่างนั้นเล่า ทีหลังพูดให้ถูก
อ๋อ
สมนึกอันดอนกลอยนั่น นามสกุลน่ะ
แม่ฉันว่าใช้ลูกสุนัขดีกว่า
ลูกสุนัขก็วิ่งหิวขี้เต็มลานวัดเลยสิ ไม่ได้อายเขา
ครับ
โอ้โหคนดูเยอะเนาะ
คนเยอะ
ไอ้ห่าชักตื่นคนซะแล้วสิจะเล่นดีเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ดีต้องดี
เราก็ยิ่งง่อยๆกันมาเนาะ
ทำไมง่อยเรื่องอะไร
เอาก็งานเราเยอะเลยตั้งแต่เดือนมกรามาเนี่ย
มกราปีที่แล้วอ่ะ
ปีนี้เนี่ย เราไม่เคยได้หยุดได้หย่อนกันเลย
อ๋อเล่นลิเกตลอดเลย
เฮ้ยดักหนูขายกันลืมหมด
เรามีงาน
อีตอนน้ำท่วมมามีจริงฮะอีตอนน้ำท่วมเห็นไหมนะดักปลากันให้เป็นเท่าหมดตามถนน
อ๋อ ในช่วงโควิด
หายรูปร่างเหมือนปลาหลดแล้วว่ากู
สวยสวย
สวยแน่นะ
เขามองว่าสวย
สวยขอให้สวยจริงเหอะ
ครับ
ยังไงนั่งชมกันนานๆไม่ต้องลุกหนีไปไหนนะครับแฟนๆผู้ชมคืนนี้เราจะเล่นกันจนกว่าเราจะเลิกนะครับ
พูดยังไง
เอาจริงหรือเปล่าล่ะหายไม่เลิกมันจะเล่นไปได้ยังไง ใครจะเอาข้าวมาส่ง
กราบสวัสดีครับให้มีความสุขความเจริญครับ จากเด็กบ้านนอกคอกนา คนชื่อ คงคา คม
โอ้โหเสียงหวานอะไรขนาดนี้ใช่ไหมสงกรานต์เนี่ย
ก่อนเคยวิตก
เสียงหวานเพราะ
อกตรอมตรม
ดูดม้ามาซะมั้งเนี่ย
18 เมตร
นั่นไง หายดูดตั้ง18 เม็ด เฮ้ยขนมเร็ว
ขอบคุณครับ
อย่าช้าขอบคุณนะครับ
อ้าวให้คนเดียวไม่บอก
คนละอัน เราคนเรามีน้ำใจอ่ะ
คนละอันเลย
คนละอันไปเลย
แหม
เนี่ยไปถึงโซยให้เต็มที่ ออกมาทีหลังให้เยิ้มปากเลย ขอบคุณนะครับคงเห็นพวกเห็นตาพวกเราก็คงรู้
ทำไมอ่ะ
เอาของหวานๆมาให้สงสัยล่อกัญชากันไปเยอะสิ
บ้าลิเกเราไม่มี
ไม่มีเรื่องยาเสพติดนะครับไม่มีถ้ายิ่งที่นี่นะยิ่งไม่มีใหญ่เลย
อ้าวแกรู้ได้ไง
เอา รู้กูให้เด็กมาซื้อตั้งแต่เช้าแล้วไม่มีหมด
ที่นี่ก็ดีดูแลดี
ดูแลดีพ่อบ้านแม่บ้านเขาดีครับไม่มีแน่นอนเรื่องยาเสพติดนะมีก็ดูดกันหมดไปแล้วครับ
ใครดูดล่ะ
พวกเรานี่แหละ
ก่อนอยู่เมืองหลวง ขายพวงมาลัย เดี๋ยวนี้ เปลี่ยนไป ผันแปร พี่เจอคู่ควง ชื่อดวงแข ก่อนนี้เคยแย่ง ถูกเย้ย ก่อนนี้เคยแย่ ถูกเย้ย ผ่านหนาวผ่านร้อน นอนยากอะไร เดี๋ยวนี้ สบาย จังเลย อากาศดีซะด้วย เอ้า
ตกใจหมด
มึงหลับหรือไงล่ะ
หลับที่ไหนล่ะก็กูเห็นเนี่ยมันเห็นไหมไฟประดับที่เนี่ยสวยมากเลย
สวยมากครับ
หมุนติ้วติ้วติ้วเลยหายมึงไปบอกให้เขาดับได้ไหมนะ
เอาปิดทำไมก็สวยอยู่แล้ว
หายสวยนะมันสวยหายลิเกอายุเยอะแล้วมองของหมุนหมุนจะเป็นลมมาเลยเนี่ย
แกก็มองคนดูสิอย่าพยายามไปมองมัน
มันคอยถ้าสำเลืองไปเห็นมันนะดิ
มองคนดู
มองคนดูนะ
ผมเองมีชื่อคงคา ชื่ออะไร
ฮะ
มึงชื่ออะไร
ไอ้คอร์ดไอ้คอร์ด
ไอ้คอด
กูชื่อไอ้คอร์ดก็แล้วกัน
อ๋อเมื่อก่อนกูเนี่ยนะยากจนอยู่กับพี่ชายชื่ออาคม
อ๋อ
เดี๋ยวนี้สุขสบายแล้ว
อ้าว ทำไมถึงสบายซะล่ะ
เอ้าก็ได้พี่สะใภ้รวยชื่อว่าดวงแขไง
ดวงแขได้รวย
พี่ดวงแขน่ะรวย
เป็นคนรวย ในคณะ
รวยมาก
เฮ้ยรวยยังไงมาเล่นลิเกยัดห่าเลยวะเนี่ย
ๆรวยในเรื่อง
อ๋อรวยในเรื่อง
นอกเรื่องเก็บของเก่าขาย
นั่นไงกูว่าแล้วหายหมดสมั้งนะขวดน้ำอ่ะกูไม่ทันอีแขสมั้งเนี่ย
จริงๆงั้นน่ะ
กูก็เก็บเหมือนกันนะ
เก็บอะไรอ่ะ
เก็บของเก่านี่แหละ
เก็บของเก่า
บางทีก็ขโมยหลายๆอย่างเหมือนกัน มึงดูที่เหล็กตรงโกดังเนี่ยมีบ้างไหม
วันนี้ตั้งใจว่าจะไปหาพี่สะใภ้
จะไปหาพี่สะใภ้
ไปหาพี่ดวงแข
อ้าวก็ใช่ไง
จะไปถามว่าจะใช้อะไรฉันไหมมีงานอะไรให้ทำหรือเปล่าอยู่เฉยๆเนี่ยมันกระดากใจ
โอ้มันกระดากใจอย่าพูดกระดากที่หลังอะ
ต้องพูดว่าอะไร
มันหยาบ
ต้องพูดว่าอะไร
เอาแค่กระตูดพอ
แกจะไปกับฉันใช่ไหมเนี่ย
เอาไปด้วยกันเอ๊ะมาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกันเขาจะมานั่งคาอยู่ยังไงล่ะ
แน่นะ
อ้าวก็แน่นะสิ
เอาน้องเข้าไปด้วย
อ้าวไอ้การเฮ้ยมึงเป็นพระเอกนะไอ้การ นั่นไอ้ออฟไปนั่นเอาลำเป็นกะหรี่ไม่มีแขกเลยนะ หายยัดหาเลยเข้าไปเนี่ยขี้เกียจตั้งหัวค่ำเลยลิเก นั่นดูนะดูมันไปเห็นไหมนะขี้เกียจไหมนะ หายมาเกี่ยงให้โจกร้องแกจำไว้เลยนะแม่นะ ลิเกเนี่ยตัวไหนตัวนั้นเนี่ยออกไม่ร้องเข้าไม่ร้องเนี่ยมักง่ายทุกตัวแกเชื่อเหอะ
ทำท่าตัวเองจะมักง่ายยังไงชอบคน รวดเร็วทันใจไวทันตาครับพ่อคอยเป็นความอยู่นะเบื้องหน้าฉากนี้พบกับดาวยั่วหุ่นใหญ่ มาลัยไหทองคำ
บนคฤหาสน์ ญาติมองเห็น ไม่เคยรำเค็ญหรือแค้น นางต้อยนางติ๋ม นั่งยิ้มเต้ รับฟังกระแส เหมาะสมพระแขชอบริมรักซอบรัก พระมีหลายหลากอารมณ์ คุณนายดวงแขค่ะ มีผัวชื่อเสียอาคม
ชะชะ
สบายใจเกิดมันคนรวยต้องทำรายงานตามต้องทำนะคะเล่นไพ่อย่างเดียว
เฮ้ยเฮ้ย จะมั่มซะจริงนะน้องเอ้ยไม่เคยเห็นใครจะมั่มเท่าหยาดเยอะและหยดย้อยไม่เบาหน้าผากน้องหน้าอกมนเอวเบาจะมั่มไม่เบาสวยเข้าตำรา โอเอเอเอแพลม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 
โอ้ย
แพลมแพลม
พอเถอะ
ยามน้องเดินขยืดขยืด
เดินพ่อสิ กูยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย สันดานนี่ดูไม่ดูซะก่อนเลยอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียวคนรวยค่ะคุณนายดวงแขนะคะรวยดับเบิ้ลรวยค่ะอดีตให้หลังจะเล่าให้ฟังนะคะมีผัวมาแล้วคน เลิกนะห่างยากับมันติดคุกค่ะชื่อไอ้เข้มตอนนี้มีผัวใหม่ชื่อเสียอาคมตอนแรกมันชื่อเสียรัก
รถหมายเลขทะเบียน
อยู่ไปอยู่มา
1023 นครสวรรค์ครับ ขอคอ1023 นครสวรรค์ขยับรถท่านด้วยครับ
ค่ะ
รถท่านเหยียบแบงค์พันอยู่นะครับ
อ้าว
เฮ้ยอยู่ตรงไหนวะจะไปก่อนใครเลย
สบายใจ
ถึงแล้วบ้านคุณนายดวงแข
โอ้ ย วันนี้ผัวไปไหนก็ไม่รู้
เข้าไปเลยสาธุอย่าให้ผัวใหม่เธออยู่แล้วขี้เกียจวิ่งแข่งขามันก็จะดีด้วยไอ้หมูนี่ จะวายอุ้ยนั่น โอ้โหพวกเรานี่สงสัยดวงแขไปเชิญนางงามจากการทลายานโลกมายืนป้อหน้าบ้านบางงามอลังชังก็ลึงชึงเต็มลูกสองหูสองตาจะโอ้ยใคร
เดี๋ยวมาถีบตกบ้านเลย
จะวาย แขจ๋าเข้มไม่ใช่จักรยานไม่ต้องมาถีบเข้มหรอก
รูปร่างหน้าถีบอย่างไรแค่นี่แค่ตายแล้ว
โอ้จะว่า ไม่ตาย
มึงมายังไงเนี่ย
ตั้งใจมาหาแข
มาหามึงมาที่ใครเห็นหรือเปล่าเนี่ยตายแล้วถ้าใครเห็นมึงตายแน่ผัวกูตายแน่เลย
โอ้ ใจหายใจความเชื่อ พูดแล้ว
มายังไงมายังไง
น้ำตาจะร่วงจะเรียก
อุ้ยใส่สร้อยรัดขเดือดเลยมึงเหี้ย
อย่าจับเดี๋ยวลอก
กี่บาทเนี่ยเส้นเนี้ย
25 บาท ไม่ใช่น้ำหนักนะราคามัน
ทองกะหรือเปล่าเนี่ยทองกะหรือเปล่าเนี่ย
ที่ เอาไว้ที่หลังอย่าไปตัดนะ
มายังไงมายังไงเข้ม
ที่หน้าที่หลังอย่าเรียกมึงก็ใจหายน้ำตาจะร่วงจะแขจ๋า
มา
แขรู้ตัวบ้างหรือเปล่าทุกวันทุกเวลาที่แค่ไม่ได้เจอหน้าแขนะหายใจเข้านะก็แข
ว่า
หายใจออกนะก็แข หลับตาก็อยากเห็นหน้าแข
อ้าว
ลืมตาก็ยังอยากเห็นหน้าแข เลยตั้งใจมาหาแขขอ 50,000
ว่า เดี๋ยวมันตบคว่ำเลย
เอาอีกเอามือไวจังว่าตีนไวมือไวโอ้โหนานๆได้เจอ
แหม คิดถึงไงคิดถึงอย่างเงี้ยอยากเห็นหน้าแขนอนก็ฝันเห็นแขพูดไปพูดมาตกลงนี่ขอ50,000ใช่เหรอ
เดือดร้อน
เดือดร้อนอะไร
จะไปซื้อที่
โอ้นี่จะไปซื้อที่ดินเหรอ
เขียบุหรี่
มึงนี่เนาะ
เอาไปขายตลาดนัดกำไรดีจะตายตัวนี้
มันจะขายได้ที่เคียบุรีเนี่ยอันละ5
โ
บาท10 บาทมันจะได้ทุนคืน
อ้ยซื้อมา2.50 บาทขายเลย10 บาท10 บาทกำไรเยอะแยะเพื่อนนี่รวยเป็นคนหนึ่งแล้ว
ฟังนะ
จ้าฟังหูตั้งเลย
ขอเท่าไหร่ กูไม่ให้
50,000 จะโอ้ยแค่50,000เองขนหน้าแข้งแขไม่ร่วงหรอกเพราะขนหน้าแข้งแขไม่มีสักเส้น
รู้ได้ไงว่าไม่มี
จำ ได้ไง
รู้ได้ไงว่าไม่มี
ก็แขเอาอะไรมาทาขาแล้วให้เข้มเอาจอบขูดคว้าก็ข้างออกอยู่
เดี๋ยวตบปากบ๊ะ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 
เดี๋ยวจะรีบไปเหมารถพ่วงมา
แน่เข้มอย่าเล่าหรืออย่าเล่าหรือพูดข้างในข้างนั้นไม่ให้ก็คือไม่ให้
ไม่ให้ เอ้ยเอามาตอนหน้าไอ้เข้มบอกไม่ให้อย่างนั้นเหรอ
ถ้ามึงทำหน้าย่นขนาดนั้น
หน้ามันย้อนอย่างนี้เองอีหมูนี่เครียดบ่อยเรื่องเงินนี่แหละทั้งที่รู้นิสัยไอ้เข้มกลับเอ่ยบอกไม่ให้ไม่เป็นไรเหมือนไอ้เข้มเหมาแท็กซี่หนึ่งคันไปเลยช่อง 3ช่อง5ช่อง7ช่อง9ทุกๆช่องของไทยทีวีและทุกบกหนังสือพิมพ์พาดข่าวหน้าหนึ่งนะตัวเบิ่มเบลอเห็นชัดๆว่าไอ้เข้ม
ไปนะ ทำไม
ไอ้อดีตบ้างนะไอ้ขี้คุกไอ้ขี้ขโมยนั่นคือผัวคุณนายดวงแขไม่อยากเสียชื่อตั้งแต่แท็กซี่แท็กซี่
แคมแคมแคม
ไปส่ง
แคม
ช่อง3ดีกว่าเดี๋ยวไปรายการสรยุทธ์เลยเรื่องเล่าเช้านี้
แคม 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 โอ้ยไอ้แคมโอ้ยไอ้ชิบหาย
จ๋า โอ้เรียกเข้มทำไมจะเพราะจัง
มึงฟังกูพูดมึงสิเนี่ยพูดคนเดียวเลยไอ้กวาดตับ
จะโอ้ยนิ้วยาวจังเลยคุณ จะพูดอะไร
มึงจะไปไหนเนี่ย
คนกำลังมองปั๊บมาทัก
จะไปช่องไหนช่อง
ประจานช่อง3คุณกสรยุทธ์กับน้องใบเนี่ย
ลองไว้พ่อมึงดิ
น้องใบ
จะไปโฆษณา
ให้รู้ทั้งประเทศ
โอ้ยอย่าทำอย่างนั้นเลยแคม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 
ไอ้เข้มไอ้ขี้คุก ไอ้ขี้ขโมยหัวคุณนายดวงแโมโหจัดโอ้ยโอ้ยจะเป็นลม
ยิ่งห้ามยิ่งพูดนะมึงเนี่ย
โมโหจัด
เข้มจ๋า
ไม่
อย่าไปเลยช่อง3ช่อง7ช่อง5เนี่ยเอาคลิปไปโชว์เขามึงดูที่หุ่นกูหน้าโชว์เลยเนี่ย ก็เห็นวายแล้วนายหาเนี่ย
ต้องให้รู้ทั้งประเทศ
ขอร้องเนี่ยมึง
50,000 ให้
ว่า ให้เนี่ยแต่มึงอยากไปโฆษณาช่องงานนะ กูวายเขาอะ
เวทีนี้นะความเป็นกลัวเมื่อกี้นะปากแข็ง
กู รูปร่างกูไม่น่าโป๊
ไอ้กูสมัง
เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
500,000
แหมมึงนี่เนาะพอดีด้วยเอา500,000เลย
ลืมศูนย์ไปตัว
เปลี่ยนจากเงินได้ไหม
เป็นอะไร
เป็นยาเป็นพิซิน เอารอแป๊บเดี๋ยวเอาไปเอามาให้
เป็นไงพวกเรา
ก้อนสุดท้ายนะไม่มีก้อนต่อไปนะ
ไอ้เข้มหาเงินใช้ไม่ยากเห็นไหมใช้มันสมองใช้ปลายลิ้นตะบัดแป๊บเดียวได้แล้ว500,000บาท ไม่ต้องทำงานให้เหนื่อย
ไอ้คิก ไอ้คิกคิกเว้ย ไอ้คิกมาช้าจังเลยล่ะเนี่ย
เงินนะ
เงิน
นี่ไอ้กูชิบหายไอ้กา
500,000นะ ขอดูหน่อย
มึงเรียกใครไอ้ขิกอะ
เขาเรียกมึงไง
ไอ้คอร์ด
อย่าดูมากเดี๋ยวปลิว
กูหายเรียกไอ้ขิกกูก็อยู่บนศาลหัวเลื่อมเลย
เดี๋ยวปลิว
ไม่ ไอ้คอร์ดไอ้คอร์ด
ขอโทษขอโทษ
เรียกให้แม่นหน่อย
ไอ้ดีจริงๆเรามาคุณนะ
เสียงอะไร
โอ้แขจ๋า แขจ๋า
จ๋า
โอ้ยแม่คุณของเขา
ว่า
ไม่คิด
นั่นเสียงใคร
ไม่ฝันว่าแขจะใจดีอย่างนี้
เสียงดวงแข ดวงแขคุยกับผู้ชาย มันต้องเป็นผู้ชายในคณะเรานี่แหละ
เดี๋ยว
มันไม่กล้าคุยกับผู้ชายคนอื่นหรอกก็อีนี่มันแรดอะ
แขจ๋า แขจ๋าแขจ๋า
กินยาไม่หาย
เสียงใครอ่ะ
โอ้นี่นะ เดี๋ยวขอเข้มค้างคืนที่นี่สัก2 คืนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นานๆมาที
สองคืนไม่ได้
เขาว่ามันกินยาพาราก็ไม่หายนะอีนี่
ของกูของกู
ฮะ
แขจ๋า
ของกู
ของมึงไง
เออ
กินหายไหมมึงอะ
กูฟังหูตั้งเลย
ไม่หาย
เสียงใครครับดูแอบไปย่อง
แขจ๋า
เออ
นะไม่ได้2
จ๋า
คืนเอาเหลือคืนเดียวก็ได้นะ
แต่ไปอาทิตย์นึง
เดี๋ยวโอ้ขั้นแรกนะเดี๋ยวเข้มเดี๋ยวจะต้องเดี๋ยวไปเข้าอาบน้ำก่อนดีกว่ามั้งวะ
จ้าจ้า
ใครวะเดี๋ยวเข้าไปดูเลยนะ
หรือจะ ไปไหนตามที่เดียวหอมแก้มก่อน
หอมเลยหอมเลยหอม
พี่ดุ๊กนะ
กำลังใจสักฟาดสักฟาดเอาไว้
เห็นหลังไวๆเป็นใครไม่รู้หรือเขาแอบมีชู้นอกชาย เคาะระฆังทำไม
ขอใครตีหัวมึงเนี่ย
อ้าวดีนะไม่ตีหัวกู
ร้องทำไมเนี่ยร้องทำไม
ลิเกมันก็ต้องร้องกันมั่ง
อุ้ยพระคุณนี่ปากเนาะ
อ้าวทำไมนึกว่าตูดงี้นะ
พระคุณปากนี่จมูกหน่อย มันหน้ามึงเนาะปากมึงเนาะเหมือนเพิงหมาเลย
ลิเกแต่ละตัวนี่ไม่ได้ถูกชะตากู หายออกมาไม่ได้ติดกูทุกตัว
สวยมากวันนี้แต่งตัวสวยมากเลย
สวยไหมล่ะ
ไม่ชอบไม่ชอบ
เอา
พี่ดวงแข
สวยยังไงไม่ชอบวะ
ว่ายังไง ว่ายังไงเนี่ยคงคา
ผู้ชายเมื่อสักครู่นี้ใครอะพี่
ผู้ชายสักครู่นี่เหรอไม่ต้องตกใจแขกมาขอกู้เงินพี่เอง
แขกเอาเดี๋ยวนี้คุณนายรับแขกแล้วเหรอเป็นยังไงมั่งล่ะวันนี้ได้กี่ประตูแล้วครับ
มึงพูดยังไงเนี่ย
ก็บอกว่าแขกอะ
มึงพูดอย่างนี้มึงหากูเป็นโสเภณีเหรอ
ใครจะไปคิดขนาดนั้นใครจะไปว่าเป็นโสเภณี
ก็มึงบอกรับแขกรับแขกเนี่ย
กะหรี่นู่น
โอ้โห มึงนี่มาได้แรงกับกูเลยนะนี่ต่างหากรุ่นกูก็ดีรุ่นมึงก็ต้องเป็นแมงดา
รุ่นกูไม่ใช่แมงดาแล้ว
เป็นไร
เป็นไง
แมงกินขี้เลย
รูปร่างมึงแย่ใหญ่อยู่เนี่ยคงคาจ๋าไม่ต้องสงสัยเมื่อกี้แขกมาขอกู้เงินพี่เอง
เดี๋ยวห้องรับแขกก็มีทำไมต้องมากู้ถึงในห้องส่วนตัว
ก็ยังไม่ได้ไปไงคุยกันก่อนไงเอ๊ะข้องใจอะไรเนี่ย
อ๋อหรือว่าแสดงว่าพี่ดวงแขเนี่ยมีชู้
วายวายชิบหายยัดหาปลาทูตัวไหนไปตอแหลแป๊บเลย
เล่นชู้ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่เคยมีชู้
มีชู้หรือเปล่า
ไม่เคยคิดมีชู้ผัวเดียวเมียเดียวรักเดียวใจเดียว
แน่นะ
แน่
ดีนะที่คิดแบบนี้อย่าคิดมีชู้เป็นเด็ดขาด
ทำไม
ทำไม
เราไม่เหมือนคนดูเราไม่เหมือนคนอื่นๆทั่วไปเราเป็นลิเกมีชู้ไม่ได้
ใช่
เดี๋ยวมันจะจังไรรู้ไหม
โอ้ถูกต้อง
จริงๆนะมีชู้ไม่ได้แน่นอนเดี๋ยวจังไรเลยล่ะ
เหรอ
ไม่เหมือนเมียกูหรอก
เป็นไง
เมียกูมุถ้าหากว่าเมียกูเนี่ยขนาดเมียกูมีชู้ไปนะ
งั้นเล่าให้ถูกเล่าให้ถูก
เมียกูเนี่ยมีชู้ไปนะ
เป็นไง
โอ้
ดวงดี
แต่ดวงแม่งดีชิบหายเลยว่ะ
ดวงดียังไง
กูนึกว่ามันจะจังไร
ยังไง
รวยลืมเลย
ดวงดีถูกหวยแม่งทุกงวดเลย
จริงเหรอ งวดที่แล้วถูกไหม
งวดที่แล้วถูก
0805เนี่ยนะ
เนี่ย0805 ถูกเลย
ถูกเท่าไหร่
ถูกตัวละบาท
ไม่ชิบ
ทำไมถูกจังล่ะ
ก็คนบ้านนอกอะซื้อบาทคูณบาทก็ทมเถไปได้การ
เมียมึงงอไหมเนี่ย
โทรมาหากูนะฮัลโหล ผัวเก่าใช่ไหมนะ
โอ้อ้ายเก่าอ้ายเก่า
เมียเก่าถูกหวยนะ
โอ้โห
หายจะให้กูไปเอาตังบาทคูณบาท
ได้เท่าไหร่บาทคูณบาทเนี่ย
ฮะ
ได้เท่าไหร่
บาทคูณบาทบาทนึงมาได้เท่าไหร่ล่ะ
กูถามมึงเนี่ย
บาทละ60
60แล้วเมียซื้อเท่าไหร่
เมียกูซื้อบาทเดียว
เท่าไหร่บาทหนึ่งอะ
บาทนึงก็ได้60ไง
อั้นด้วยเท่าไหร่
หายแล้วจะให้กูโอนแล้วจะให้โอนมาให้กู หายแล้วใครจะไปให้เสียเวลาวะนะ
พี่ดวงแข
จ๋า
ถ้าหากเป็นเช่นนี้ผมจะนำความเรื่องนี้ไปบอกกับพี่อาคม
บอกอะไรอ่ะบอกอะไรบอกอะไรพี่จะบอก
ไปบอกว่าพี่มีชู้ไง
ช่วยด้วย
อย่า เดี๋ยวเตะกันคอซะเลยเนี่ย
มึงตบหน้ากูไหมอ่ะ
แล้วมึงตบหน้าเพื่อนกูทำไมอ่ะ
นี่ของน้องกู
ไหนน้องกู
นี่น้องกู
น้องมึงละมั้ง หายหาว่าน้องกูนั่น
เออ
น้องมึงละมั้งเพื่อนกูเนี่ย
น้องมึงก็ได้
น้องอ้าวแล้วน้องกูไปไหนอ่ะ
อ่ะ ไปไหนอะน้องมึงอะ
ไปไหนวะนะชิบหายเล่นสไลเดอร์ดากขาดไปเลยมั้งน้องกู
เขามีแต่ผ้าใบขาด พอใบขาด
ผ้าใบมันเหนียวกว่าหนังดากน้องกู
มีเรื่องอะไร
ฟังเมียนี่ก็ควรจะไปฟังมัน
พี่อาคม
บอกเสียความผัวของ แล้วเมียต้องไร้ค่าระแค และของข้าดอกคอเหมือนหอกข้างแคลและกอดรัดเมียแน่ให้เดียวขนมเฮ้ย โอ้ย โอ้ย
มึงเป็นอะไรชิบหาย โอ้โหอือฮือฮีอือฮือฮาโอ้โหเอ๊ะ
คุณนึกก่อน
นั่นมันไข่หรือปลาทูเนี่ยมึงยัดหาเข้าไปแล้วตอแหลในขนาดเนี้ย
มันไม่เกี่ยวกับข้าวเขาหรอก
หมั่นไส้ไปหา
บอกเสียห้าคำผัวขาเราเมียต้องไร้ค่าและแค่และของข้าดอกคอเหมือนหอกข้างแคลและกอดรัดเมียแน่เหนียวน้องระเบียก็สะบัดแต่กัดไม่หลุดของข้ามันฉุดไกลชิดถ้าผัวมาชักมันจะเอายามาฉีดมันฉีดฉีดฉีด
ไม่หยุดสักที หายกูอยากจะถีบไปสักทีกูก็กลัวพลาดว่ะ ถ้าพลาดจะเป็นอัมพาตเลยนะกู
ผัวมาช้ามันจะเอายามาฉีดพอยาออกฤทธิ์แค่เรา ตัดความรักใครไอ้ของข้าถ้าปล่อยไว้มันต้องฆ่าอาคม จัดการ
นี่ขนาดมันอ้วน
มึงคิดเป็นคู่ อยู่กับดวงแข นิสัยมึงแย่ ยกใหญ่ ไอ้น้องใจพี่
สวยนะ
ฟังพี่สะพาย มึงคิดการใหญ่
เสียงก็ดีด้วย
ขยม
หมดไปหลายแก้วแล้วมั้งเนี่ย
ไอ้ของข้า ชะตาขาด กูไม่นับญาตินิยม
ฟังดวงแขต้องแก้ไข มาพูดปราศัย เสแสร้ง ไอเรื่องฉีดยา คงค่าขอแย้งใช่จะคิดแข่ง คู่คม มาชวนคงคาผมว่าไม่ควรเก่งจริงก็ไปชวนผู้ชม
ปากดี
เห็นเพื่อนร้องไห้เอาเหมือนใจ จะขาด
ขาดนี่
โอ้โหพี่จง หายตีซะฟุบเลย
เอาทำไมอ่ะ
แกเล่นลิเกเป็นหรือเปล่าเนี่ย
เป็น
หายเล่นเป็นหาแล้วลิเกแล้วเขาตีกันแล้วเขาตีทางนี้ดิมันจะได้ดังเพะ
เหรอ เออ
หายตีทางนี้ก็ดังโนะเลยดิ
เหรอ
แล้วกูก็อายุมากแล้วโดนของแข็งๆไปจะเป็นลมซะยังไง
จริงไหมน่ะ
ไอ้การ
ครับ
มีตังค์สัก70ไหมเนี่ย
เอาไปทำอะไร
ซื้อเบียร์ละลายยาลมสักขวดดิ
ฮะ ยาลงมันเขากินกับน้ำร้อน
มึงก็โง่ หายกินกับเบียร์เนี่ยมันเหลือไว้ บึกเดี๋ยวนั้นเหลือเบิกลงเลยมึงเชื่อกูเหอะจงมีไม่ได้จง
นะ
อ้าว
ยืมสัก50เถอะ
ได้เดี๋ยวจะไปซื้อให้ขวดหนึ่ง
เออดีมากซื้อขวดเอาอย่างนี้นะกูไม่ใช่คนแรงน้ำใจหรอกจง
เออ
เดี๋ยวน้ำนะกูกินเองกูให้มึงกินฟองก็แล้วกัน
ฟองกินได้
เออ
ฟองแล้วกินได้จริงอะ
เออ ยิ่ง
ชิบหายรู้งี้กินแฟบไปซะตั้งนานแล้วนะกูอะ
เนี่ย แฟบมันกินได้ที่ไหนแล้ว
ไม่รู้นะ ทำไมอะ
แฟบเขาไว้ซักผ้า
อ๋อแฟบเนี่ยไว้ซักผ้า
ใช่
ซักผ้าแกใช้อะไร
ใช้แฟบ
ใช้แฟบ
เออ
โง่
ทำไมอ่ะ
กูไม่เคยใช้แฟบเลย
แล้วแกใช้อะไรอ่ะ
ใช้เมียสิ
โอ้
เอาไว้ทำไมทำไมเมียจะเอาไว้ทำไมต้องใช้ให้คุ้ม
เอออย่าขึ้นหัวคอน
เออจะให้ขึ้นหัวคอน
สุดยอด
หายแต่งงานมาตั้ง400โน่น
โอ้ยทำไมถูกอย่าง
เอา เมียกูเนี่ย กันนี่คนนี้แหละ แต่งงาน400อ่ะ
เอ้าทำไมถูกอย่างอ่ะ
มันเป็นพม่า
พม่า
มารับจ้างตัดอ้อยอยู่ข้างบ้านเนี่ย
เหรอ
เออ
โอ้ แล้วเป็นไง
ได้เชียว พม่าเนี่ย
เออ
400ไม่เหมือนคนไทยหรอก
ทำไมอ่ะ
คนไทยแต่งกันเป็นแสนสองแสน
เออ
พม่าเนี่ย400 ตอนแรกกูจะต่อมัน300นะ
อะไร เออ
หายมันไม่ให้เลยได้แค่400 ทำอะไรเหมือนคนไทยเป๊ะ
สี่ เหมือนยังไงอ่ะ
เอ้าไทยยกขายังไงพม่าก็ยกขาได้
เอายกขายังไงอ่ะเอา
เอ้า ยกขานี่ยกอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้ย
บางทีนะน้ำปลาร้าไหลพุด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  เชื่อกูเถอะ เฮ้ยเมียพม่ามึงเชื่อกูนี่ กูไอ้ เชื่อกูเถอะ บางทีได้กลับไปเที่ยวเมืองมันด้วยนะ
โอ้โหติดใจต้องเป็นบ้านเขาเลยเหรอ
แน่นอนสิ
ไอ้คงคา ครับ พี่เองเสียใจนะ พี่รักน้อง แต่น้องสิ กลับไม่เคยรักพี่